สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้แม่ค้าขออนุญาตแนะนำเสื้อไหมสี่เส้นหรือไหมสี่ตะกอนนะคะ ไหมสี่ตะกอเป็นของไทยค่ะคุณลูกค้าค่ะด้วยเนื้อผ้า ด้วยเนื้อผ้าของเขาจะเป็นแบบผ้าขึ้นเงาแบบนี้ สีที่แม่ค้าใส่เป็นสีพีชนะจ๊ะ สีที่แม่ค้าใส่สำหรับรุ่นนี้เป็นสีพีชค่ะคุณพี่คะ เป็นแขนกับเป็นแขนกระดิ่ง เป็นแขนกระดิ่งค่ะคุณพี่ขาเป็นแขนกระดิ่งแบบนี้ แขนกระดิ่งสองชั้น เป็นแขนกระดิ่งสองชั้นใส่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณพี่ขาใส่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะใส่แบบนี้สวยแห้งสีพีชเดี๋ยวนี้ค่ะ สีพีชไม่ได้ทำให้เราดูดำเนี่ยค่ะสีพีชไม่ได้ทำให้เราดูดำตัวนี้เป็นซิปหลังด้วยเดี๋ยวให้ดู pattern ใกล้ๆเดี๋ยวให้คุณพี่ดู pattern ใกล้ๆนะคะ เป็นแบบไหนคะแม่ค่ะเป็นซิปหลังจากที่ราคาเป็นแบบซิปหลังเป็นแขนกระดิ่งสองชั้นแบบนี้นะคะเป็นแขนกระดิ่งสองชั้นแบบนี้ค่ะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นแบบเรียบเรียบหรูหรูดูแพงค่ะเรียบหรูดูแพงนะคะคุณพี่ขาคอตีเกตนะตัวนี้จะเป็นคอตีเกตนะคะลูกค้าขา เป็นคอตีเกตด้วย pattern ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเดี๋ยวให้เบิ้งใกล้ๆดูซิว่าเป็นคาโมนะคะคุณลูกค้าคะรุ่นนี้แม่ค้าบอกเลยว่าเป็นแบบตีเกตคู่แบบนี้นะเป็นตีเกตคู่แบบนี้สวยมากเป็นตีเกตคู่แบบนี้เลยค่ะคุณพี่คะให้เห็นไกลๆนะคะให้เห็นใกล้ๆแบบนี้ pattern เราสร้างมาแบบให้ช่างโดยเฉพาะเลยคุณลูกค้าคะตัวนี้ให้สร้างแบบ ช่างที่มีชำอามีความเป็นช่างที่ชำนาญการโดยเฉพาะนะคะ เขาจะคุยกับเฮารู้เรื่องนะคะคุณพี่ค่ะรุ่นนี้แม่ค้าบอกเลย pattern เรียบหรูดูแพงนะคะเป็นกระดุมด้านหลังนะคะตัวด้านบนจะเป็นกระดุมนะคะด้านล่างจะเป็นซิปนะตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะตัวนี้เป็นซิปหลังนะคะลูกค้าขาซิปซ่อนนะเป็นซิปซ่อนแบบนี้ค่ะคุณพี่ขาเป็นซิปเสียงแบบนี้รูดเข้ามาได้เลยนะคะหายห่วงเรื่องเอื้อมมือเข้าไปรูดเปื้อนโล่งแค่นั้นจบค่ะคุณพี่ขาเป็นรุ่นเรียบหรูดูแพงแขนกระดิ่งสองชั้นใส่สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะลูกค้าคะ ใส่สวยๆเก๋ๆแบบใส่สวยๆเก๋ๆแบบที่แม่ค้าใส่เลยนะคะสีที่แม่ค้าใส่เป็นสีพีชนะลูกค้าขาสีที่แม่ค้าใส่เป็นสีพีชนะจ๊ะขอบพระคุณนะลูกค้าขาอ่ะ ฝากด้วยนะลูกค้าขาสำหรับรุ่นที่แม่ค้าใส่เป็นรุ่นที่ทางร้านสั่งตัดเองด้วยเป็นแบบที่ทางร้านสั่งตัดออกแบบให้ทางช่างตัดนะคะไม่ใช่ให้ช่างออกแบบนะให้แม่ค้าเป็นคนออกแบบให้สร้างตัดด้วยค่ะลูกค้าขาฝากแบบนี้ไว้กับ ลูกค้าด้วยนะคะฝากแบบนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยนะคะคุณลูกค้าคะฝากไว้ด้วยนะแขนกระดิ่งสองชั้นแบบนี้สวยดูดีเรียบหรูเบิงแพงนะคะขอบพระคุณสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะถ้าลูกค้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ